กูไปก็ได้ บ้านกูก็รวย
เหรอ
พี่กูก็มีแต่แดก
เออ
กูไปก็ได้บ้านหลังนี้กูไม่อยู่แล้ว
ไป
เฮ้ยช่วย จะล่อกูก่อนกูเก็บผ้าก่อน
โอ้โหแล้วเป็นคุณนายเศรษฐีเป็นสะใภ้พันล้านเก็บของต่ำๆต้องมี4 วัน
สมบัติเยอะ
สมบัติเยอะ
ตัน
จ๋า
จับข้างเดียวมันเอียงอ่ะ
ไอ้ข้าง
เฮ้ย นี่คุณหญิงนะเฮ้ย
กำไรละ
ฝากไปข้างนึง
คุณพี่ก็ไม่
มันจับแล้วมันก็วางที่เดิม
เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาละนาบ้านเก่า ไปเป็นแม่เราดีกว่า
แม่เราก็ดีพี่จะเป็น แมงดาสองเรามาช่วยกันนะพี่เป็นแมงดาน้องเป็นกะลี
งั้นอีก3 วันพี่จะไปเที่ยว
คุณพระนี้ไม่เกี่ยว
ทำไม
อาหำเหี่ยวเที่ยวส่องมาละ
โอ้ย
ไอ้ มึงพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย
แม่งต่อเสียงยากชิบหาย
มึงไปว่าคุณพระเขา
ทำไมอ่ะ
พ่อเขาก็เสียหาย
พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
อายุมันเยอะแล้วครับ
พูดอะไรเนี่ยหยาบคาย
มันเป็นภาษาอีสานครับ
ไอ้ตั้นยังไงวะ
เอ้า
ถามอะไรอ่ะ
หำนี่ใช้เรียกเด็กน้อยผู้ชาย
อ๋อแล้วเกิดว่าเด็กผู้ชาย
บักหำ
อ๋อแล้วเกิดเด็กผู้หญิงอ่ะ
อีลา
อ๋อถ้าเกิดว่าเด็กโต
บักหำใหญ่
อ๋อเด็กโตหำใหญ่แล้วเกิดว่าคนแก่
บักหำเหี่ยว
เฮ้ย
แล้วถ้าเกิดเด็กโดนประตูหนีบ
อะไรอ่ะ มันคนละมุกอันนั้นมันมุกฝรั่งไอ้เวร
คนละมุกอะไร
อันนั้นมันเจ็ดดอก
อ๋อ ตรงไหนนวดเจ็บห้ำ
มึงเนี่ยปนกันไปหมด
อ้าวมีอะไรต่อครับเชิญเลยครับ
ไม่ต้องมองหน้ากู ไล่กูขนาดนี้ กูไม่น่าด้านอยู่หรอก คุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะ ดูสิคะ ที่พระเนี่ยนะ มันอยากได้กันแต่เก่าๆที่เมียเนี่ยอยากได้กันแต่ใหม่ๆมีผัวทั้งที ผัวก็นอกใจ ไอ้คนเลวเฮ้ยจะใส่แป้งปะวะ
ควายเอาไม้พับไม้สะบัดไม้ทีนึง
แม่งสะบัดทางผิด
โอ้ย
อภัยด้วยนะเพราะว่าทีมงานของเราตอนแรก ตอนเย็นเราเตรียมมาแล้วครับแต่ว่าฝนมันตกเกิดช่วงชุลมุนนะครับเราเลยต้องเอ็กซิเลนต์นะครับอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะขออภัยราคาเรายังเท่าเดิมครับไม่ลดนะฮะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
รางวัลก่อน ราคาเท่าเดิมนะราคาเท่าเดิมนะครับ
ผม
เอาใหม่เอาใหม่
ดูสิคะคุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะ
แป๊บนึงเขารับรางวัลอยู่
ให้ไปดูเวลาเลย
คนดู
เนี่ยจังหวะนี้ถ้ามึงเดินไปสะบัดเนี่ยหาชิบหายเลย
ยิ่งความจำสั้นอยู่นี่
โดนหน้าแม่
รับรางวัลเดี๋ยวก็ลืมพอดี
นี่ได้
คุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะ
ชีวิต
ดูสิคะ ที่พ่อน่ะมันอยากได้กันแต่เก่าๆที่เมียน่ะมันอยากได้กันแต่ใหม่ๆกูต้องมา
โอ้ยเหมือนเมื่อกี้เลย เป๊ะ
ดูสิคะ ชีวิตน้อยหน่านี่มันน่าสงสาร มีผัวผัวก็ไม่รัก มันน่าน้อยใจ
โอ้โห
โอ้ย
แม่มสะบัดไม่ออก
มึงจับปลายมึงจับปลายดิ
ไม่มีแป้งอีกแล้ว
เออ
เอานี่มานี่มึงเอาแป้งออกมาเลยแป้งมาเลยมึงใส่
เฉพาะฉากมึงคนเดียวได้เกือบครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย
ควายเอ้ย
เดี๋ยวมันไม่เหมือนฝุ่น
ใส่ เออ เออ
มันน่าน้อยใจ
เอาไป
น้อยใจจริงจัง เนี่ยแหละอลังการ
เออ สุดท้ายก็สำเร็จสักทีนะหญิง
คุณแม่ขารู้ไหมคะ ตอนที่รักกันใหม่ๆเนี่ยนะ
เป็นไง
มันนะชวนหนูไปเที่ยวตลาดนั้น โถ หมาน่ะมันวิ่งไล่กัดหนูแม่ความที่ผัวน่ะมันรักเรา มันก็ไล่เตะหมา พออยู่ไปอยู่มา หมาไล่กัดหนูอีกแล้วแม่ทีเนี้ย มันไม่เตะหมามันเตะหนูแม่
โอ้ตกใจ
บอกว่าเดินยังไง ให้หมากัดเยี่ย
นิสัยผู้ชาย
ตกใจ คุณนึกว่าหมาไล่กัดแล้วกัดหมาต่อ
กูจะกัดมึงไงไอ้เติ้ลเหี้ย
อีนี่เขาได้ยินอะไรแว่วเข้าหู
กูเจ็บใจ
แม่งไม่เสร็จสักที
เดี๋ยวกูพับผ้าก่อน
โอ้ยหลายรอบแล้ว
ดูสิคะคุณแม่ขา ด้วยความที่หนูเนี่ยรักผัว ผัวอยากกินสายไหม
เป็นไง
หนูก็ไปซื้อที่บ้านโป่ง กลับเอามาให้มัน มันไม่กินหรอกแม่เรื่องมากมันบอกว่ามันอยากกินสายไหมอยุธยาความที่หนูรักผัวนะแม่นะ หนูปั่นจักรยานจากบ้านโป่งไปอยุธยา ไปเอาสายไหมให้มันกินแต่ดูสิ่งที่มันตอบแทนนะสิแม่มันมีเมียใหม่
แล้วมึงไม่ขึ้นรถไปจักรยานไปหาพ่อมึงเลย
กูชอบปั่นจักรยาน
อ้าว
อีนี่สงสัยติดใจอานจักรยาน
นั่งรถเดี๋ยวมันไว
เขาปั่นไม่เหมือนใคร
เอาแม่
เขาปั่นไม่เหมือนใคร
อันนี้ขอนอกเรื่องไป
เออเป็นไง
แม่กูขายยาคูตั้งแต่สาวตอนนี้ยังไม่เลิก
เอ้าทำไมอ่ะ
ติดใจอานจักรยานอยู่
อานจักรยานปั่นยังไง
เอาเมื่อกันปั่นกับถูไป
ไม่เหมือนแม่กูแม่กูปั่นดีกว่าแม่มึงอีก
ทำไม
แม่กูเอาอานออกเหลือแต่แง่งอาน
โอ้โห
โอ้โห ไอ้ชิบหายป่านนี้แม่มึงตาเหลือกตายไปแล้วมึงเนี่ย เอาต่อเลยยิง
ลิเกห้าอะไรพื้นหน้าเวที
ก็กูไม่ได้ยินนะ อะไรนะ
โอ้ซื่อจริงๆ
เนี่ย ระหว่างที่กูเล่นมึงก็ไม่นึกไว้แล้ว
เออ
แล้วก็ไม่ออกมาเลยเฮียกูพูดหมดแล้วเนี่ย กูไม่มีแล้ว ชีวิตน้อยหนามันน่าสงสารนะแม่
โน่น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  น้อยนา โน่นแม่น้อยโหน่งให้ ขอบคุณมาก
ขอบคุณจ้ะแม่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง พอร้อยเดียว
อะ
ชีวิตของน้อยหน่าเนี่ยมันน่าสงสารนะแม่
โอ้ยเฮีย
มึงเอากูไปไหน มึงเฟี้ยงของกูทำไมกูมีอยู่ผืนเดียว
จะได้ไม่ต้องพับไง
พวกมึงนี่มันใจร้ายใจดำที่สุดเลย ไล่กูไม่พอ ทำกับกูแบบนี้ อีพวกคนเลว
ไม่ด่าผัวตัวเอง
ก็เขาบอกมาให้กูด่ามันด่าผัว อีสารเลวอีบัดซบ อีหน้าข้างในไก่ กูละเกียดพวกมึงนะ โถ่ควาย
เอาอีเหี้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ผัวมึงนะ
ด่ายังไงหน้าเครื่องในไก่ ใส่หน้ามึงเหมือนกึ่นแล้วมั้ง
กูไม่อยู่ก็ได้บ้านหลังนี้ จำเอาไว้นะ ทีเอ็งไม่ว่า ทีข้า เอ็งจะไหว ฮะ
ฮะอีกแล้ว
ฮะอะไรแล้ว
ค่อยหาก็ได้
อะไรนะ
เออ
อ๋อ แวกแวก
เฮ้ยเอาโห
ทีเอ็งไม่ว่าทีข้าเอ็งจะไหว
ไปสักทีไปสักที
หน้าหงายนะ
ไป
โอ้ตาย
ไปเลย
หญิงระวังล้มนะ
มา โอ้อีนี่มุกดีเลย
เอาละเรื่องวุ่นวายได้ผ่านไปแล้ว